นัว อันนี้สีสำหรับคนมีเมีย ว่ายาวยาว
เรื่องนี้ดู
ออกมาจ้าว่าล่ะอาดีน้องหัวชาเกาลูแซ่
เบิ่งเอาทุกคน เมื่อกี้นี้ มีแต่ผู้สาวสองคนเนาะเดี๋ยวนี้มาเพิ่งถึงสองเป็น
เอาแต่เดี๋ยวคิดว่า ลาได้เป็นมากับบุตร
สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุขคนเนาะ มื้อนี้ เอ บี สิพาท่านผู้ชมหมดสุขุสุขคน ไปเลาะลิ้นหรือว่ากินข้าวปลาเนาะ ไปนั่งน้องๆเขา ก็มีนั่งกันอยู่คือ สองสาม คน แล้ว
อ่าสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อ สบายดีทั้ง เอฟ ซี ไอ เอ บี แล้วก็ เอฟ ซี อ่าไมโมกุลน้ำเนาะ
อืม มื้อนี้พิเศษเขาคืออันน่ะเขานักผู้สาวอันบ่ เฮ
ไอ้นัดไว้ดิ
้ยบ่ บ่เว้าแนวนี้บ่เว้าเนาะพอดีน้องอันน่ะไม่บ่กุลอันน่ะนักผู้สาวป่าเนาะ แล้วก็เดี๋ยวนี้เฮาเกียงเครื่องเกียงของเนาะแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีนายพง
ทานนายพลกำลังรับมีด
เอ้ยนายพงใจอีกำลังนักมิกอยู่ลากแม่ลากมิกเนาะ
รับมีด
อืมโอเคเอาเข้าไปเบิ่งของกัน
เพราะฝนตกแห้งเลย
วิธีลากมิกของทรงเผ่าลาหู้เป็นจังไดเนาะไปเบิ่งของกันพี่น้อง นี่ทุกคนวิธีลากมิดเนาะ
เอามาลองคมมึงนู้นรับแล้วก็
เอามาลองเบิ่ง นายพล แท้นัวเบิ่งบ่ได้ที่ใดอ่ะ
แท้นวดแท้นวดให้เบิ่งเนี่ย
ยังบ่ได้เถื่อเนาะบ่อันนี้เฮาลากแบบธรรมดาพอไปไปตัดไม้ตัดตอกมันยังได้เนาะ
อืม
อืมนี่น้องไม้มูกุลหล่อจังเลยว่าซั่นพี่น้อง
คุณครับ
อืม
<laughs> ร้านไหลสดเลย
เอา <laughs> วันนี้เฮาอันน่ะสิออกเดินทางพอเดี๋ยวนี้ฝน ฝนกำลังหน่อยเปรี้ยวๆอยู่เนาะ อืมไปไป ไปแล้วเฮาไปจัวกันอยู่บางมีสาวๆเนาะสาวน้อย
อ่าเขานัดสาวไว้แล้วเนาะ
เออเขานักสาวปะ ไปบางทีเอบีก็มีลุ้นที่ได้กอดที่ได้จูบนั่นเขาว่าซั่นเดี๋ยวบ่เล่นเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าโทรมาในบน
เอ๊ะไปพร้อมๆกันเลยพี่น้อง ไปนั่งกัน สองสาม คนเนาะฝนปล่อยๆ เพราะว่าเขานัดผู้สาวปะพี่น้อง สาวลาหู้เด้อพี่น้องเด้อเป็นไงเขาไปเบิ่งพร้อมกันเลยเนาะ มาฮอดเครื่องทางเลยพี่น้อง เส้นทางลำบาก
เอมาเอือ นอนเลยมอเวีย
เอารถขึ้นไอ้ผู้สาวกัน
อ่ารถสวยผู้สาว
เออเอารถขึ้นซอยผู้สาวนะ ไปก่อนไหม
มันเปื่อนไปบ่ได้
เอาสั่งก่อน เอบีไปก่อน เบิ่งเอาทุกคนมื้อนี้รู้สึกว่าเข้ากันนี่ ก็คือแมงรถนี่เนาะ
อ๋อ
บ่ทั้งเบิ่งเท่านี้น่ะบ่ได้มาฮอดพี่แล้วเบิ่งน่ะเป็นอันน่ะ
อ๋อ
รถคิกไอโดยเฉพาะเลยมันต่างปี
ปลามีแต่คลิกไอเมื่อทุกคน
แม่นล่ะ
อันนี้สีขาว อันนี้สีสำหรับคนมีเมีย ว่ายาวว่ายาวว่า
เรื่องนี้ดู นี่นี่สัญลักษณ์สีอันมีแฟนบ่
เดี๋ยวสำหรับคนโสดเนาะนี่เนาะ
สัญลักษณ์คนมีแฟนนี่นะ อันนี้แม่งสี สีสีรถผู้สาวป่ะ
แม่นอันนี้สีรถผู้สาว
อ่า
อันนี้สีรถผู้บ่าว
โอเค
อ๋อเข้ากันดีสุดเลยนะ
แม่ เข้ากันดีเนาะ ส่วนเกิงรถทางหลังกัน โอเคเอาไปเบิ่งพร้อมๆกันพี่น้องฮะ
โอ้ อาทิตย์นี้จะเจอกันมา ออกมาจ้าว่าล่ะ อย่านอดเข่าเลยทุกคน ขอเข่ามาแล้วเนาะ
ทุกคนเดี๋ยวนี้เฮาอะนะ มาเลาะแล้วก็จวกสถานที่แบบวิว
แบบเหมาะเจาะเนาะ
เออเหมาะเจาะวิวดีๆพี่น้อง ผู้สาวก็บ่ได้ขี้คุย ถือว่าให้เกียรติซองเฮาหลายเติก ให้เกียรติซอง เอ บี หลายเติกเนาะเพราะว่า นี่ก็คนหูจักอยู่แต่ว่านะบ่เคยซวงมาถ่ายคลิปนำกันจักเทื่อนะแต่ว่าพามาแต่เทื่อเดือนแล้วก็แต่ว่าให้เกียรติซอง เอ บี หลายเติกอยู่เนาะ วันนี้เดี๋ยวนี้ เอ บี ก็ ชีซอกฟืนซอก ตอกนี่เนาะ แล้วก็เมื่อกี้น้องไม้มูกุลนี่จัก สื่อไม่ยังมาฮู้เฮามามาเลาะมาลิ้นถือเนาะนี่เนาะ มาพักผ่อนเนาะเพราะว่าช่วงนี้ เอ บี ก็เครียดๆเด้ เรื่องเฮ็ดเวียกเมื่อยหลายก็เครียดๆเด้เนาะ ก็เลยมา พักผ่อนนางน้องไม้มูกุลเด้เนาะ ทุกคนเดี๋ยวนี้ เมื่อกี้นี่ เอ บี ก่อไฟเนาะก่อไฟป้าแล้วก็ ทางผู้สาวแล้วก็ น้องไม้มูกุลเขาไปเก็บผักผักกุด ไปเก็บผักกุดมาพี่น้อง
กุด
เออผักอันนี้คือผักกุด
นี่แหละอันนี้แหละ
เอออันนี้ผักกุดแต่ว่ามีตัวทากจริงๆเลย
แม่นั้น
เบิ่งเอา
หากเกาะผู้สาว
เออทากก็ผู้สาว
อืม
ผู้สาวงามงามแต่ว่าบ่ฮู้ว่าชื่อหยัง
ผู้สาวงาม
สนใจอยู่ เว้าเล่นนะเว้าเล่นหยอกหยอกเล่นผู้สาวหยอกเล่น
เปิดเดินทีกะ
เมนูเฮามื้อนี้คืออันน่ะ ซี
ผักกุด
ผักกุผักกุดนี่ชื่อหยังเกาะ
จักละถามผู้สาวเบิ่ง
สิมกอ่ะซีซีอ้ออะ
我特别特别大的地铁
แล้วก็มีอันน่ะมีปลาแดเนาะ มามื้อนี้นี่คอนเทนต์นี่มันบ่ค่อยมีดอกพี่น้องบ่แม่นมาเอาชีวิตรอดบ่แม่นมาเลาะมาลิ้นคือแบบเอ
ชื่อปีนะครับพี่นะเหมือนมาตาเลย
บี เว้า เอ บี เว้าไปหั้นเนาะแบบว่าบ่อยาก แนวคิด เอ บี แบบเครียดๆหน่อยนึง
ยาล่ะ
ลำบากใจหน่อยนึงเนาะก็เลยลองมาลิ้นนางน้องไม้บุกุล
เออมาฮะ เออมาฮะเท
เพื่อว่าสิผ่อนคลายได้เนาะ
เดี๋ยวเขาจะไปขายยาเทป
เดี๋ยวค่อยๆติด
ว่าตามนี้ทีละว่าตามนี้ทีละทีละ
เดี๋ยวนี้เฮา สิไป
ว่าตาเจ๊อีอ่ะ
จะไปเห็นหยัง
เดี๋ยวนี้ จะไปว่าใส่ไหม
สิไปคั่วปลาแม่งอะ
ฮะ
สิไปคั่วปลาแม่งอะ
แม่นหวะ
เออ สาวลาหูงามเหลือเกินปางนางฟ้า เทียบได้เลยพี่น้องเฉพาะใจ เอ บี แลให้สอนเลย
คนงามบ่ดีคน
งา
เขาเล่นนอก
งามบ่งามแต่ว่าใจมันงามเด้อ
เออ ว่าโอ้อาเซียก
แม่น
<laughs>
มามานี่ขี้ข่าให้เบิ่งนี่นะ
สิฆ่าปลาวะ
แม่น
บ่ต้องฆ่าใส่ใส่ใจผู้สาวเนอะ
<laughs> เป็นห่วงดิ
เป็นห่วงเป็นห่วงแทง
อืมอาใจเปลี่ยนแล้วเนี่ย
那还要弄啊，是日本弄，别说大了就搞快就是了。
นกเขา
เออ
กกล้วยที่เที่ยวเลย
น้องเสียน้องให้
นัว ฮะ
thì khúc khúc kháng là khoai tí khúc khá đi khúc khá ngáoแต่ว่าขาเล็กตัว
โน่ยมากันแต่กล้วย นกสัวละกันแต่
เบิ่งเอาทุกคน
โน่ยทาเกาหรือแช่ล่ะ
เมื่อกี้นี่ มีแต่ผู้สาวสองคนเนาะเดี๋ยวนี้มาเพิ่งถึงสองเป็นสี่
เมืองรองเหรอ
ผู้สาว
อ๋อ
ผู้สาวปีนป่า ปีนให้
มีแต่ผู้จบผู้งามหมดเลย
เอบีกินพี่น้อง
แต่ว่าตามตัวยากเนาะคือว่าติดต่อทางเน็ตบ่ได้เลยเมื่อเช้านี้ได้ไปหาฮอดบ้านฮอดเฮือน อาจจะแน่ใจ
หน่อยใช่ปะอย่ามันบุหิน
สุกแล้วพี่น้อง
ก็เฮ้ย
มี
มันเขาให้เพื่อนหน่อยเหอะอย่างมันบุหิน
ห่อเข่า ในป่าโอ้ป่า
ห่อเข่าขึ้นหน่อยทีละกิโล
แว่งแหละยังมันบุหินนะ
ตำหำหมู
แต่กามีใช่ไหมเนาะ
啊，拍死就来啊，到达这个这样了。
ฮะ
นี่กินนังผู้สาว มื้อนี้นี่เอบี
อยู่ไหนเจ้าเจ้าล่ะ
โชคดีนิดนึงแต่กินข้าวนังผู้สาวสาวๆหลายคนเนาะ กักในพงจ่าอี เบาคุณเด้
โดย
ตัวน่าจะบุงานแต่ใจมันดีเลย
ฮะ สุกแล้วนอนตันโจเสียแล้ว
อีก็คือแต่จะกี้ก็เสียดายก็จะจะ กินข้าวเด้อมาเด้อ
อืมเขาเก็บไว้มาละมาติดใจไว้ สุกแล้วมื้อนี้ เอบีได้นางไก่ผู้สาวคือว่าอุ่นแปลกๆไปว่ะเฮ้ยมาสั่น เรื่องเลยเด้นี่ เอากินกิน
เรื่องยังเรื่องยัง
เริ่ม
กินข้าว
ได้กินข้าวแล้ววะ
เออเรื่องกินข้าว
เอ อเริ่มกินข้าวคิดว่าเริ่มเลย
กินกินปลากินปลา ปลากิน
จ๊ะเอ๋
ปลากินปลากิน
ปลาสกินคน
เออปลากินก่อน
ปลา
มาพี่น้องเนาะก่อนอื่นหมดก็
น้องเงาฮูมาจอแล้วหนนเฮียงเกก
สบายดีแบบถาวรเนาะพี่น้องเนาะ
ทีละนึกเลยมาจอ
งางาแท
ก็ก่อนอื่นหมดก็
บาไทย
ขออนุญาตนางหมู่เพื่อนหมดสุขุสุคนเนาะ กิเลเทสะมะละมะเละเนาะบ่มีประโยชน์ปะลอยนะ
อะไรทำไมเนี่ยจุ๊บ
ก็อันใดที่ว่าบ่ถูกใจ
แม่งานงานงานหาก็แกบังไว้อะจ้ะ
บ่พี่น้อง อาจอละ
อืม แม่งาน
พอดีอะนะ กินข้าวอยู่พี่น้อง อันน่ะผู้สาวกินข้าวบ่ทังแล้วเทื่อ
มาจากตัวตัวเจ้าแท้
ฝน ทางใส
เอาขั้นทมข้างให้แม่
เออเนาะอ้าวกระเป๋าเงินกระเป๋าเงินไอหล่น
กระเป๋าเงินหายคือเป็นแนวนั้น ของเมีย
กระเป๋าเงินไอหล่นพี่น้อง อ่ะ เออ
กระเป๋าเงินเมีย
我就就是那个嘞，我就是。
นี่ สาวๆกำลังกินข้าวอยู่เนาะสามสี่
แต่จ้าว่าหนูแล้วแบบโอ้สาวคือว่ากิน
ป้าขนาดฝนตกเลยเนาะ
เออขณะฝนตก
ได้ใช่หรือเปล่าเลยเขาเจ้าเหอะ
ป้าแต่บรรยากาศสะออนเถอะเพราะว่าทาง ข้างๆเขาเลยถ้าว่ามีแดดดีๆเนาะหลังจากที่เขากินข้าวแล้วแล้วเขาแรงโดด กระจุยตึ้ง
ตู้
อาเธอเป็นตาสะออนขนาด แต่ว่าเดี๋ยวนี้
你这个还加时间了，我抓了口。
โอเคดีจ้าสีจ้า จะมาอย่างจ้า
ถ้า สาวๆกินข้าวกันเนาะแต่ว่าเปียกเปียกแท้ๆเราเอ้ยพี่น้อง
สู่ต้นขนาดเนาะกับ
อืม
การมาปิกนิกมื้อนี้ โอ้ขอโทษหลายๆเด้อมื้อหน้าจะพาไปสถานที่คักๆกว่านี้ เอาลูกนานได้เลยอ่ะ
ฝนตกแห้งขนาดพี่น้อง อุ้ยเยอะ
เลิกแล้วนี่อ่ะเออ
เลิกแล้วอ่ะ ป้าผู้เดียวสิเลิกแล้วพี่น้องน้ำนี่ เมื่อกี้มาบ่ใช่เลิกเด้อู้หูเปียกแล้ว ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะฉัน หรือเธอนางเป็นคนเปลี่ยนใจ อ่ะโอเค ทุกคนสำสำหรับคลิปนี้ก็ศิลาท่านผู้ชมเพียงไปเท่านี้เนาะ ก็ การสั่งบรรยากาศเนาะ ชั่วคราว พอ เอ บี ก็บ่ค่อยสบายใจได้แล้วคอนเทนต์ก็ออกมาบ่ค่อยดีเนาะ
อ่าฝนตกน้ำใหญ่เลย